สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นๆเดี๋ยวจะมาแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ พอดีว่าจะไลฟ์ตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วครับแต่ว่างานยุ่งมากเลยนะครับพอดีมีสมาชิก และลูกค้าทางเพจนะครับสอบถามเรื่องตระกูล UMC นะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวจะ มาแนะนำให้นะครับ ว่าตัวไหนใช้งานประมาณไหนบ้าง ก็ได้รับปาก ลูกค้าไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำให้ดูว่าแต่ละรุ่น มันหน้าตาเป็นยังไงและใช้งานกันยังไง และมันต่างกันยังไงนะครับทั้งสามรุ่นนะครับหลักๆที่ของ Behringer มีนะครับ เดี๋ยวขอดูเปลี่ยนกล้องนิดนึงนะครับ อ่ะนะครับ user เอ่อ ยู เอส บี Audio Interface นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับของ Behringer นะครับก็จะมี UMC ยี่สิบสอง นะครับอ่า UMC ยี่สิบสอง แล้วก็ UMC สองศูนย์สอง HD นะครับตัวนี้นะครับ ตัวกลางนี้จะเป็น UMC ยี่สิบสอง HD นะครับ ตัวด้าน ด้านนี้นะครับก็จะเป็น UMC สองศูนย์สี่ HD นะครับ ทั้งสามรุ่นนี้เป็น ยู เอส บี Audio Interface ทั้งหมดนะครับอาจจะได้ยินเสียงลมแรงนิดนึงนะพอดีอากาศมันร้อนอยู่ในห้องนะครับ อ่ะนะครับ สามรุ่นนี้นะครับส่วนใหญ่ที่ผมใช้นะครับก็จะใช้ในการจูนระบบนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ซึ่งนอกจากการจูนระบบแล้วนะครับ ยู เอส บี Audio Interface ตัวนี้มันเป็นเรื่องของทำเป็น ซาวหรือว่าเป็นการ์ดเสียงได้นะครับก็เอาไว้เปิดเพลงก็ได้นะครับ แต่ในงานผมส่วนใหญ่จะใช้เป็นเรื่องของการจูนระบบมากกว่านะครับ จริงๆตัวนี้เปิดเพลงเสียงเพราะมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้นะครับตัวเล็กสุดนะครับ UMC ยี่สิบสอง นะครับตัวนี้ เป็น interface ขนาด สอง Input นะครับอ่า Input ที่หนึ่งก็จะเป็น line เป็น Combo Jack นะครับก็จะเป็นไลน์กับไมค์ นะครับตัวนี้สามารถปล่อยไฟ สี่สิบแปด โวลต์ออกได้นะครับในช่องนี้ อันนี้ Input ตัวช่องที่หนึ่งนะครับส่วน Input ช่องที่สองเนี่ย จะเป็น Instrument ก็คือพวกเอ่อเครื่องดนตรีนะครับ แจ็คก็จะเป็น ที เอส หรือ ที อาร์ เอส ก็ได้นะครับ อ่า input ที่สองนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ อันแรกจะเป็น combo jack นะครับ คือเสียบได้ทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือ ที อาร์ เอส นะครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ย input ที่สองก็จะเป็น instrument นะครับ พวกกีตาร์คีย์บอร์ดอะไรประมาณนี้นะครับ เครื่องดนตรี ซึ่งมันก็จะมี gain นะครับ มี gain อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถปรับแยกได้ระหว่าง input ที่หนึ่งกับ input ที่สองนะครับ ก็จะมีแยก อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ พอดีกล้องผมอยู่คนเดียว ทีมงานเหนื่อยล้ามากครับวันนี้ ขายของส่งของเยอะมาก อ่าประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสัญญาณไฟคลิปอยู่ตรงนี้ให้ดูอ่ามี gain ปรับแยก ตัวนี้ Pre จะเป็นของ Midas นะครับ พี แอม จะเป็นของ Midas แล้วก็ด้านนี้ก็จะมี volume เอ่อ main นะครับ main out output ควบคุมหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีช่องหูฟัง มีสวิตช์เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกโหมด select โหมดเลือกฟังนะครับ ว่าจะฟังเป็น direct ก็คือช่องนี้หรือว่าฟังจาก ยู เอส บี นะครับสองสองก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี นะครับหนึ่งพอร์ตแล้วก็เปิด สี่สิบแปด โวลต์ได้นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ก็คือช่องที่หนึ่งนะครับ Input หนึ่งนะครับ เปิด สี่สิบแปด โวลต์ได้ แล้วก็ด้านหลังก็มี Output สองช่องเป็น L เป็น R นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ อันนี้ตัว UMC ยี่สิบสอง นะครับ ความละเอียดตัวนี้จะอยู่ที่ สี่สิบแปด เค นะครับ สี่สิบแปด เค เฮิรตซ์นะครับ สี่สิบแปด เค เฮิรตซ์ส่วนบิตเนี่ยน่าจะ สิบหก นะครับ เขาไม่ได้ระบุแต่ว่าที่เช็คดูน่าจะประมาณ สิบหก บิต สิบหกทับสี่สิบแปด นะครับ ตัว UMC ยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งคุณภาพของเสียงก็ยอมรับได้นะครับ อาจจะไม่ดีมากแต่ก็ยอมรับได้นะครับ ตัวนี้ก็คือสเปคของ UMC ยี่สิบสอง และการทำงานนะครับหน้าการทำงาน หน้าตาประมาณนี้ ถามว่ามันจูนระบบได้ไหมได้ครับ ตัวนี้เอาไปจูนระบบได้ เดี๋ยวเรื่องการจูนระบบเนี่ยผมจะนำเสนอเป็นรุ่นๆไปนะครับ อันนี้เอาเป็นภาพรวมก่อนแล้วกันว่าแต่ละรุ่นมันใช้งานยังไงบ้างนะครับ อ่าประมาณนี้สองสองนะครับ เล็กสุดน้องน้องสุดนะครับ ตัวกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวกล่องของมัน เปิดเพลงได้ครับ จูนระบบได้สามารถบันทึกเสียง cover อะไรต่างๆได้ แต่ว่า sampling rate อยู่ที่ สี่สิบแปด เค นะครับ สิบหก บิตทับ สี่สิบแปด เค ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าที่เช็คดูอ่าส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นอีกรุ่นรุ่นรุ่นเอ่อ UMC สองศูนย์สอง HD จะมีคำว่า HD ต่อท้ายนะครับ สองศูนย์สอง HD ต่อท้าย ก็คือตัวนี้ความละเอียดสูงขึ้นนะครับ Sampling rate เนี่ยที่เขาระบุไว้ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เคเฮิรตซ์ นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย หนึ่งเก้าสอง เคเฮิรตซ์ ก็คือ sampling rate นะครับ ซี พี ยู บิตก็ทำงานเอ่อ process อยู่ที่ ยี่สิบสี่ บิตนะครับ ตัวนี้ ยี่สิบสี่ทับหนึ่งเก้าสอง เคเฮิรตซ์ นะครับ สเปคนะครับ Input สอง Input เหมือนกัน แต่ว่าเป็น Combo Jack ทั้งคู่นะครับ ตัวนี้จะเป็น Combo Jack หนึ่งตัว แล้วก็เป็นเอ่อ ที เอส หนึ่งช่องนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือจะเป็น Combo ก็คือ เอ็กซ์ แอล อาร์ ได้ ที อาร์ เอส หรือ ที เอส ได้นะครับ ความแตกต่างอีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ เราสามารถเลือกโหมดได้ว่าเป็น Line นะครับ เป็น Line หรือเป็น Instrument ก็คือเป็นสัญญาณแบบไหนนะครับ คือเปลี่ยนโหมด Impedance ได้นะครับ ถ้า Line ก็อาจจะขยายต่ำ แต่ถ้า Instrument ก็อาจจะแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วถ้ามันแรงนะครับ มันก็จะมีปุ่ม pad ตรงนี้นะครับ คือลดทอนสัญญาณนะครับ pad สัญญาณลง เอ่อ ดี บี ผมจำไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องดูให้อีกทีหนึ่งตอนไปใช้งานเนาะ คือลดทอนสัญญาณลงถ้ามันแรงนะครับ ก็มี pad ให้นะ เลือกโหมดเอ่อ Input ได้ว่าจะเป็น Line หรือเป็น Instrument แล้วก็จะมีไฟคลิปนะครับ ตรงนี้สถานะบอกไฟคลิปนะครับ แล้วก็ Signal ตรงนี้ก็บอกว่า Input มี Input เข้ามานะครับ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ลืมให้ดูนะครับลืมให้ดูนะครับ โอเคสอง Input ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เป็นรุ่น UMC สองศูนย์สอง HD นะครับ สองข้างก็จะมีเหมือนกันครับ หนึ่งกับสองอ่าสอง Input หนึ่ง Input สอง ก็มีปุ่มเหมือนกัน แล้วก็มี Volume ปรับ gain ตรงนี้นะครับ ปรับ gain อ่าสอง สอง channel ให้อ่าตัวนี้ก็จะรับเลือกอ่ามีโหมดการทำงานแล้วก็การเลือกนะครับ ได้เยอะขึ้นกว่าตัวนี้นะครับ ซึ่งการ sampling เนี่ยมันตัวนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เค คือสเปคสูงกว่าตัวนี้ครับ เนื้อเสียงก็จะดีกว่านะครับ ถัดมานะครับก็จะมีสวิตช์เลือกเอ่อเกี่ยวกับมอนิเตอร์นะครับ อันนี้ก็มีเหมือนกัน เสร็จแล้วก็มี volume main out เหมือนกันนะมีหูฟังมี volume ปรับนะครับ ปรับ output ของ phone นะครับนะของมอนิเตอร์นะครับ ส่วนตัว สองสอง ไม่มีนะครับ สองสอง ไม่มี ตรงนี้ก็จะมีไฟบอกสถานะนะครับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ตรงนี้ สี่สิบแปด โวลต์ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะครับด้านหลังของตัว สองสอง นะครับ อ่ามี ยู เอส บี เหมือนกันนะครับ ก็เพราะว่าเป็น ยู เอส บี Audio Interface นะครับ ก็มีช่อง ยู เอส บี แล้วก็มี สี่สิบแปด โวลต์เหมือนกันนะครับ เปิด สี่สิบแปด โวลต์ได้ ไม่ซูมแป๊บนึงนะครับ กล้องไม่ซูมนะครับ ตัวที นะครับ แล้วก็ Output ก็มีคล้ายๆกันครับ สองตัวนี้ Output จะคล้ายกันเลย เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยช่อง Input ไปช่อง Output นะครับ เหมือนกันเลย แต่ความละเอียดของเสียงต่างกันนะครับ อืม อ่า ด้านหลังเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็ต่างกันตรงนี้ครับ ต่างกันตรงนี้ ตรง pad ได้ เลือก Input ได้ อ่า มี option ตรงนี้เข้ามาที่ต่างกันนะครับ ทำให้ราคาต่างกัน แล้วก็ sampling rate ตัวนี้จะสูงกว่านะครับ ตัว เอช ดี นะครับ ตัว เอช ดี sampling จะสูงกว่า ตัวนี้ได้แค่ สี่สิบแปด ตัวนี้ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง น่าจะประมาณ สี่ เท่า นะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้ ผมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่า วันนี้ทั้งวันเหนื่อยมากครับ แต่ว่าก็ได้รับปากไปแล้วว่าจะ มาไลฟ์ให้ดูว่า interface แต่ละรุ่นมันต่างกันยังไงนะครับ ก็เลยขอเย็นๆ ช่วงเย็นๆนะครับค่ำๆเดี๋ยวจะเลิกงานแล้ว ประมาณนี้ ทีนี้จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อีกรุ่นหนึ่ง ตอนนี้ผมยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจะมาอ่านอีกทีนึง ตัวนี้จะมีคำว่า UMC สองศูนย์สี่ HD นะครับ สองศูนย์สี่ HD ประมาณนี้ อ่า ตรงนี้ก็มี Input สอง Input เหมือนกันเป็น Combo Jack นะครับ เป็น Combo Jack นะเหมือนกันกับ สองสอง HD นะครับ ทุกอย่างนะครับ จะ คล้ายกับ สองสอง HD นะครับ แต่ตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า สเตอริโอนะครับสเตอริโอทับกดอีกทีหนึ่งก็จะเป็น mono นะครับ ก็คือทำ Input ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็น mono คือมัน มันมันแยกซ้ายไม่แยกซ้ายขวานะ คือ sum ให้มันเป็น mono ได้ อ่าหมายถึง output นะครับ output output อ่าทำให้ output เป็น mono ได้นะครับ อ่าเป็น mono แล้วก็เอ่อ มีเรื่อง ปรับตรงนี้ได้นะครับ mix mix เสียง ก็คือ mix ระหว่าง Input ตรงนี้นะครับ กับ Input ที่เป็น ยู เอส บี นะครับ เราสามารถ mix ตรงนี้ได้ว่าเราจะเอาเป็น เอ่อ Analog เอ ดี ตรงนี้อย่างเดียว หรือว่าจะเป็นสัญญาณที่เป็น เอ่อ Input จาก ยู เอส บี นะครับ จาก Audio Interface คือ ยู เอส บี นั่นเองครับ เราก็หมุนมาทางนี้ ถ้าหมุนมาทางนี้ ถ้าเสียบด้านหน้าก็จะไม่ได้ยินนะครับ ไม่ได้ยิน อ่า ประมาณนี้ แล้วก็มี volume นะครับ มี volume ตรงนี้ ปรับ output เหมือนเดิม แสงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ พอดีมันจะมืดแล้ว เสร็จแล้วก็มีตรงนี้ครับ ปรับ เอ บี นะ ปรับ monitor เอ บี ให้นะครับ ด้านหลังเขาจะมีอะไรเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ภาพไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่แป๊บนึงนะครับ อยู่คนเดียว แล้วก็ volume monitor เหมือนเดิมนะครับ อืม ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังดีกว่าครับ ให้ดูด้านหลัง เทียบกับเอ่อสองสองเนาะสองสี่กับสองสองมันต่างกันยังไง อ่า ให้ดูอย่างนี้เลย อ่ะ เอาวางบนนี้เลยแล้วกันครับ นี่ เมื่อกี้ถ้าใครสังเกตจะเห็นคำว่า MIDI อยู่ข้างหน้านะครับ อ่าแต่สังเกตจะเห็นคำว่า MIDI อยู่ข้างหน้า ทีนี้ ตัวนี้มี ยู เอส บี เหมือนกันนะครับ แต่ สองศูนย์สี่ ที่เพิ่มเข้ามาคือมีมี MIDI นะครับ MIDI in MIDI out นะครับ เข้ามา ส่วน MIDI นี้ผมยังไม่ได้ลองนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง อ่า แต่ว่า สองศูนย์สี่ มี MIDI เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เป็นพอร์ต MIDI สี่สิบแปด โวลต์ เปิดได้เหมือนกันครับ สี่สิบแปด โวลต์ ถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยให้ให้ off ไว้นะครับ เดี๋ยวไฟ สี่สิบแปด โวลต์จะวิ่งออกไปที่ Input นะครับ เสร็จแล้วที่มันต่างก็คือตรงนี้ครับ ที่มัน สองศูนย์สี่เนี่ยก็คือเรื่องของ Output ที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ มี สี่ Output สอง ตัวแรกก็คือ Input สอง ตัวหลังก็คือ Output นะครับ สองศูนย์สี่ ก็คือเข้า สอง ออก สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มี แอล อาร์ ตรงนี้นะครับ มี แอล อาร์ ตรงนี้ให้ แล้วก็มี Insert ให้นะครับ Insert ก็คือเราจะ Insert อะไรเข้าไปก็ได้นะครับ เหมือน Insert Mix ครับ เอา Plug in หรือว่าเป็น rack หรือเป็นอุปกรณ์อะไรมา Insert เข้าไปได้นะครับ เพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับ Output ตรงนี้ได้นะครับ ประมาณนี้ อ่า insert ตัวนี้น่าจะเป็น insert input นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูอีกทีหนึง ผมก็ลืมแล้วจำไม่ได้ อาจจะไม่ได้เตรียมตัวนิดนึงนะ เพราะว่าเหนื่อยมาก อันนี้ทำงานอาจจะสมองเบอร์เบอร์นิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ก็คือตัวนี้มันจะเพิ่มเรื่องของ MIDI นะครับ แล้วก็ output เข้ามา มี output ให้ สี่ ช่อง แล้วก็เออสี่ output นะครับ แล้วก็มี insert ให้นะครับ insert ให้ สอง input หนึ่ง input สอง นะครับ ประมาณนี้ output นะครับ ก็ตัวนี้จริงๆผมว่ามันเหมาะกับเอาไปไลฟ์สดนะครับ อ่าสองศูนย์สี่เนี่ยเอาไปทำอุปกรณ์ไลฟ์สดเนี่ยจะเหมาะมากนะครับ ส่วนตัวบนนี้ก็เปิดเพลงทั่วไปนะครับ เปิดเพลงทั่วไปหรือ cover เพลงหรือทำเพลงบันทึกเสียงอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ตัว สองศูนย์สี่ นะครับ เวลาไปจูนระบบจะใช้ตัวนี้ ตัวข้างล่างนะครับ หน้าตาประมาณนี้ที่ต่างกันนะครับสองศูนย์สองกับสองศูนย์สี่ แล้วก็ เอ่อ สองสอง เอช ดี นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรื่องการต่อใช้งานเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้อาจจะไม่ไม่ได้พูดถึงตรงนั้น ให้ดูว่ามันต่างกันยังไงก่อนนะครับประมาณนี้ สองสองประมาณนี้นะครับ Channel Input แล้วก็รูเสียบด้านหน้าจะประมาณนี้ สองศูนย์สอง เอช ดี ประมาณนี้ สองศูนย์สี่ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็เรื่องของการปรับค่าต่างๆ Input นะครับการแผดสัญญาณลงได้ แล้วก็ เลือกโหมด มอนิเตอร์นะครับสองศูนย์สี่ก็จะประมาณนี้ Sampling Rate ก็คือสองตัวนี้เท่ากันนะครับสองศูนย์สองกับสองศูนย์สี่นี้เท่ากัน แต่ตัวนี้จะ sampling น้อยกว่านะครับคือ สี่สิบแปด เค ถามว่าเสียงได้ไหมก็ได้อยู่ครับแต่ว่าอาจจะไม่ ไม่ คือรับได้นะครับอาจจะ แต่ไม่ถึงขนาด เอช ดี นะครับที่ เอช ดี ก็คือ sampling มันสูงนะครับ ประมาณนี้ นะครับสำหรับใครที่สนใจตัวไหนก็ ลองดูแล้วกันครับว่าจะเอาตัวไหนไปใช้งาน ตัวนี้อยู่ตอนนี้ราคาลดลงมาเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อย อันนี้ต่างกันพันหนึ่งอันนี้ สามพันสี่ร้อย นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ก็คือประมาณเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดกับสี่ก็ประมาณ เจ็ดพัน เออเจ็ดร้อยนะครับ ที่ต่างกันกับออปชันที่ได้มา ก็ดูว่าคุ้มไหมนะครับถ้าใครจะเลือกเป็นสองศูนย์สี่นะครับ ด้านหลังก็ ประมาณนี้นะครับ ลองดูว่ามันคุ้มไหม กับ ที่มันต่างกันราคาปรับลงเยอะมากครับตอนนี้ ก็คือน่าเล่นทั้งทุกรุ่นนะครับน่าเล่นทุกรุ่น เอาไว้ บันทึกเสียงได้นะครับ ไลฟ์สดได้นะครับเปิดเพลงเพื่อคุณภาพของเสียงได้ นะครับ ประมาณนี้เนาะในส่วนของ UMC นะครับ ของ Behringer นะครับทุกรุ่น หลักๆมันจะมีอีกสี่ศูนย์สี่ก็มีครับแต่ว่าผมไม่ได้สั่งมาเพราะไม่ค่อยได้ใช้ ก็มีสามรุ่นตอนนี้ที่ร้านนะครับตอนนี้สองศูนย์สองก็หมดไปแล้ว ก็เหลือตัวโชว์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แต่จะมาอีกรอบหนึ่ง ก็ประมาณนี้ส่วนถ้าใครไปใช้กับจูนระบบนะครับท่านก็ต้องมีไมค์ อ่ามีไมค์ อาร์ ที เอ ตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรื่องของการจูนเดี๋ยวผมจะเริ่ม ทำให้นะครับตอนนี้ยังยุ่งนิดนึงนะครับ อ่าประมาณนี้แล้วก็ของซุปเปอร์ลักก็ได้ครับราคาตอนนี้ถูกลงมากเลยครับอุปกรณ์ อุปกรณ์ถูกลงมากตอนนี้ โอเคครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ